สวัสดีเพื่อนๆช่อง Kabtan Channel นะคะ วันนี้ก็มากินข้าวกันจ้า เมนูนี่เลย โอ้ยน่ากินนะคะเพื่อนๆ ก็มีผัดเปรี้ยวหวานหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็มีผัดดอกสโหนใส่ไข่นะคะ อันนี้เป็น
ดอกสารพี
ผัดดอกสารพีหรือเขาเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าดอกกันจองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอะไรผัดน้ำมันนะคะ แล้วก็น้ำพริกกะปิจ้า เดี๋ยวเราจะมาทำการกินกันเลยนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ตากล้องส่วนตัวนะคะ น่ากินไปหมดทุกอย่าง นี่นะคะ เมื่อเช้าเราออกไปตลาดนะเพื่อนๆ ไปส่ง ไปส่งลูกชายที่โรงเรียนแล้วก็แวะซื้อกับข้าวมา วัตถุดิบมาทำ
ทำกินเอง
โอ้ ทำกินเองนะเพื่อนๆ ได้เยอะนะ อือหือ เนี่ยเพื่อนๆ ได้เป็นหม้อเลย เนี่ย
ตักมาให้ดู
เยอะมาก อร่อยนะคะ แล้วเราก็ตำน้ำพริกกะปิเนี่ย โอ้ น่ากินเพื่อนๆ จะแซ่บ
ผัดผักผัดดอกสโหน
อืม อร่อยค่ะ อือหือ
ไอ้หวนจะไปไหน
เรามากินดอกนี้นะคะ สโหน
โอ้ใส่ไข่
สโหนใส่ไข่
ใส่ไข่เยอะไปหน่อย
ใส่เยอะๆอร่อย น้ำพริกกะปินะคะ ดูค่ะ สีน่ากินมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปหามะเขือม่วงมาจิ้มนะคะเพื่อน มะเขือม่วงกินกับน้ำพริกกะปิ อืม อืม
อร่อยไหมน้ำพริก
ขออนุญาตใช้มือค่ะ
ตกกันจอง
ยายบอกว่าดอกกันจอง แต่แม่ค้าบอกว่า เอ้ย ยายบอกว่าดอกสารพี เอ้ย แม่ค้าบอกว่าดอกสารพี
อืมเราสารพี
<laughs> พูดผิดอีกแล้วค่ะ ยายบอกว่าดอกสารพี แม่ค้าบอกว่าดอกกันจอง ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะคะเพื่อน คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกได้นะคะ ว่ามันคือดอกอะไร
เป็นแบบนี้ เนี่ย
อ่า นั่นแหละค่ะ อืมอร่อยอ่ะ
มันขมหน่อยๆ
มีรสชาติขมๆ ผัดกับน้ำมันก็อร่อยนะ แซ่บ มื้อนี้นี่แบบว่า อยากกินมาหลายวันแล้วนะเพื่อน เมนูหน้านะ ที่คิดไว้ว่าจะทำกินนะเพื่อนๆ หมูยำหมูกรอบ ข้าวยำหมูกรอบ โอ้ย เดี๋ยวเราจะต้องทำกินแน่นอนนะเพื่อนๆ อือหือ มาใกล้ๆค่ะ อือหือ อือหือ
รสชาติพอดีไหม
อร่อย วันนี้ต้องกินข้าวสองรอบแน่เลยเพื่อนๆ คือแบบว่า นานๆได้กินนะ ถ้าไปส่งน้องกัปตันทุกวันนี้ก็จะแวะ แวะตลาดสดนะเพื่อนๆ ตลาดแถวบ้านนะคะ ตลาดชื่อตลาดคลองไทยนะคะ เขาก็จะขายผักขาย เหมือนตลาดสดทั่วไปนะเพื่อนๆ มีของขายของสดของแห้ง อือหือ
ดอกกันจอง
นะคะ เป็นหนูใส่ไข่
ดอกดอกตะหนู
อร่อย เมื่อก่อนนี้ถ้าเราอยู่ ใกล้ตำคลองนี่ก็ลงไปเก็บได้นะเพื่อนๆ ดอกนะ เรามากินดอกกันจองเลยค่ะ แม่ค้าบอกว่าดอกกัน
มีแมงวันนะ
กันจองก็คือดอกกันจองนะคะ มาค่ะ มาค่ะ อืม น้ำพริกกะปิก็อร่อยนะคะ เชฟคุณยาย อ้อ ยอด
คุณยายเราจะรู้สึก
อร่อย เราไม่เห็นต้นหอมเลยนะคะ หัวหอมใหญ่ไม่มีเลย
หายไปหมด
เวลาผัดแล้วมันก็จะเหี่ยวลงนะเพื่อนๆ โอ้ย อร่อย ตากล้องก็กลืนน้ำลายเอือกเอือกเอือกเลยนะ <laughs> ใครชอบเมนูในวันนี้ก็ไปซื้อมาทำกินกันได้นะคะ ผัดเปรี้ยวหวานทอดดอกสโหน ผัดผักน้ำพริก อืม อร่อย น้องกัปตันก็ชอบแน่เลยนะคะ เพราะว่าเป็นแบบ หมูสามชั้น
ซื้อหมูมาต้องต้มก่อนนะ ต้มฆ่าเชื้อ
อืมอร่อยเพื่อนๆอืมคือกินข้าวได้อร่อยมาก นี่นะคะดอกสโหน ผัดน้ำมันก็ได้นะคะ หรือว่า ทอดใส่ไข่ก็อร่อยเพื่อน แต่ส่วนใหญ่จะทอดทอดใส่ไข่นะคะ อร่อยมากๆค่ะ ต้องขอบคุณคุณยายนะคะ ที่ทำ เมนูอาหารให้กินทุกวันในแต่ละมื้อ ก็คือคุณแม่ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมากิน ดอกกันจรส่งท้ายในการ ปิดคลิปแล้วเราจะไปกินข้าวต่อ นี่ค่ะ จิ้มลงไปนะคะ อืม มาค่ะ อืม <laughs> ขออภัยในการกินแบบ ไม่สวยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้อีกคำนึงนะเพื่อนๆ วันนี้น้องกัปตันไปเรียนนะเพื่อนๆก็จะเห็นคุณแม่ถ่ายคลิปคนเดียว มาค่ะ อืม อือหือ
กี่นาที
ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ เมนูอาหารในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ติดตามให้ช่อง Kabtan Channel กันไปเยอะๆนะคะ กดแชร์ไปเยอะๆเลยค่ะ ให้ช่องเราเนี่ยได้ได้ทำคลิปวิดีโออาหารมาให้เพื่อนๆดูอีกเรื่อยๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้ามากินอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ไปแล้วค่ะ เมนู ผัดหมูสามชั้นเปรี้ยวหวานในวันนี้ และก็ทอดไข่ใส่ดอกสโหนผัดดอกกันจอง และน้ำพริกกะปิ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย